สวัสดีครับพี่น้อง ปองปายสุบุสุคนเนาะ มันก็ไปซื้อกับข้าวมา หมดไปหนึ่งร้อย หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะสำหรับวันนี้นะครับวันหยุด หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ก็ได้ นี่ โกโก้ ได้โกโก้มากินครับ แกะได้เลยล่ะหลอดก็ได้ โกโก้มากินหนึ่งแก้วเนาะสามสิบบาท ก็บ่แพงเลยล่ะ แม่นบ่พี่น้อง แซ่บอยู่ได้ครับ ลมแห้งบ่ครับ กินกันหลายนะกินกันได้ กินยังไงปิ้งตอกปิ้งตับ หลายแห้งนะกิน